สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงพี่น้องไต่เหล้าเมื่อไหร่พี่น้องไต่เหล้าแม่น้องไฟดังไฟครับดังไฟเฮ็ดต้มเนื้อเศษเนาะพี่น้องพ่อเจาะแม่น้องไฟว่าสิลาบเนื้อสู้กิน
โอ้พริกใหม่ละทางนี้ คั่วพริกจ้ะ คั่วพริกใหม่ๆหอมๆสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ เก็บครัวก็ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางดอกจ้ะหกอยู่มื้อนี้สิซื้อเนื้อมาจ้ะมาลาบสู่บ่าวแอกิน คั่วพริกคั่วก็คั่วใหม่ๆหอมๆจ้ะเดี๋ยวแม่น้องไผ่จะไปหาเก็บผัก นี่จ้ะเมนูเฮามื้อนี้เนื้อเอาให้บ่าวแอซอย
นี่มันเป็นหยังได้พี่น้องมันเป็นได้นี่คือคือของแถมพี่น้องจากเจ้อาจารย์ว่าสิได้ไปซื้อแล้วอีอยู่ดอก
แถมบ่
<laughs> แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อเจน้อย
สิไป
ทางนั้นบ่าวแอข้างหม้อไว้เรียบร้อยกำลังเดือดจ้ะ
ดีเด้เราให้มา
เอา ลุงรุ่นก็มาแล้ว
สองตัว สวัสดีครับพี่รุ่นครับฉันว่ามีสินมีลาภมันอดบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
เลาะหน้าละบ่
รอมาแล้วไปเป่งน้ำเป่งทามาแล้ว
น้ำเต็มอยู่ข้างกกบกอ่ะเอาให้บ่าวแอซอย
อืม โอ้เป็นแซ่บเลย
สีใหญ่ๆอย่างน้อยเนาะ
เอาโลดจังไดก็ได้
บอกว่าเครื่องในนะมันมันตับหวานนะมันต้องค่ำๆเนี่ยสินะโอ้ยถ้าเบาหน่อยกับลุงใหญ่จัดจังซี่เรื่อยเนี่ยโอ้ย
กันซีนเฮ็ดจังไดก็แซ่บดอก แม่น เพิ่นกินบ่
กินเยอะส่วนมากทั้งบ้านน่ะสิลาบเนี่ย
เจ้
สิลาบใส่มะเขือใส่นั่นไปเลย
โอ้ย
ลาบใส่บักเขือ
มกมะเขือตำใส่เลยนะอืมสิเป็นลาบมันสั้น
โอ้ย มันมันปะไอ้ก็ว่าประเพณีไผประเพณีมันล่ะก็ผู้เคยกิน
มันบ่ได้ อืม บ่ได้ดอดๆเนื้อเนื้อลอยๆอย่างซี่อย่างนี้
อืม
อืม
มาเด้อเบาหน่อยลูกใหญ่มื้อนั้นล่ะทีมงานลูกน้ำโขง
เอาหน่อย
มากินสายตรง
เอาหน่อยพุ่นแล้วนั่งอยู่พุ่นแต่ว่าหน่อย
ผักกับจ้ะ
หัวเสือหัวเตือนอยู่พุ่นเหรอติ
ไปเก็บมาแตหน้าบ้าง
เอาเฮ็ดไว้เดี๋ยวสิมากินดอกไปหนึ่งข้าวกัน
อืม
ไป
รอเบิ่งคกเบิ่งสักไอ้หนึ่ง
จังหน่อย
อืม
ข้าวกัน
แม่นโอ้ยคักนี่เขาก็ลงหม้อโลดตัวเนาะ
เอา
หมดแล้ว
อืม
ตับสิลวกบ่
โอ้ย โอ้ลงหมอนั้น
ที่ว่าแม่นสิลวกตับ
บอก
โอ้ย
บอกมึงเลยกลับมาสารคามบ่ทันเลยแม่น้องไผเราว่าว่าสิลวกตับหวานสิซั่นโอ้ยบ่ล่ะอันนี้เอาน้อยๆจักหน่อยเนาะอืมเพราะว่ามัน
กระโดดลงขัวคอยก็
เอาแอร์ซอยเครื่องใน
แบบ บจุมื้อนี้พี่น้อง ติจุกระจุหน่อยๆเอาเฮ็ดแจ่ว
ซอยตอนหน่อยๆหมู่ผู้เฒ่าก็ท่ากินนำอยู่
เอาได้สดยำดีๆ
ยายนวลกับยายม่วนจ้ะ แต่ว่าของมักก็คือพ่อเซียงพู้นล่ะ
ยำง่าย จากไปแล้วพอเสียก็ได้นะฝากไว้นะ นี่ให้เบิ่งหน้าให้บ่าวแอได้เบิ่งพี่น้อง
ต้องมารอเองล่ะเด้บ่าวแอบัดนี้
ใส่ปุ๋ยกับป้า
พ่อบ่อยู่
เลี้ยงไก่พร้อมมาแต่ มา อยากกินตัวใดจับเอาแล้วว่า
อยากกินปลาก็ลงหว่าน
อืม อืม
ก็หมดไปนำเรื่อยล่ะเนาะพี่น้องไปตามอายุขัยล่ะ
ปลาบ่ใหญ่
ผู้ใดก็ต้องไปคือกันล่ะ
อืมเติมใส่ดีนะแต่ว่าใส่ต้มนะจำนะ เอาต้มก่อน
โอ้ตำบักพริกพี่น้อง
จามพุดฟาดพุดฟาดเด้อ โอ้ยสะอ่อนเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ
เนื้อตอนงามๆ
ลุงรุ่นเราก็จังซี่แล้วรถละพี่น้องจังซี่แล้วเลย
ซอยจุ
ตัดไฟจุหมดแล้วเรา เราจัดแต่ละดอกนี่โอ้
คักปานหยัง อันนี้บ่าวแอสิเฮ็ดต้มจ้ะนี่เนื้อเศษ
ต้มนะต้มสดลองข้อคั่วข้อจักหน่อยเนาะพี่น้องกินลาบแล้วก็กินต้มสดลองข้อไปเรื่อยๆค่อยมีแห้งครับ
บ่าวแอสิซอยน้อยอีกอยู่เด้อจ้ะนี่
อืม
บ่แม่นตอนขนาดนี้เด้
อันนี้ลืบออกจากเอ็นสิเลยพี่น้อง นี่ลืบออกจากเอ็นเนาะบ้านผมเอิ้นว่าลืบออกจากเอ็น โอ้ แผ่นเป็นแผ่นเปียงเป็นเปียงดีแท้ ไปเสียบเบ็ดปลาใหญ่กินมาเนาะ บ่ได้ลองเบิ่งเว้ย โอ้ เนื้อเสียดเฮา สดน้ำร้อนๆ
หม้อทางพู้นก็เดือดแล้วเดะ พอเอาใส่แล้วเดะข้อยว่า
เดี๋ยวใส่พร้อมกัน เนื้อนี่เอาใส่ฮอดสะดุ้งสะดุ้งก็ยำได้ ต้มโดนมันแข็งนอกจากโดนโดนอีหลีมันค่อยเปื่อย จับจุบนี่ตัว ใส่พร้อมกัน
บ่าวแอซอยกันจ้ะ
แม่น้องไฟว่าจัดแน่จังน้อยฉันว่า บ่เอียชิมมันกัน ขมบ่ขมพี่น้อง
เฮ็ดแจ่ว
เฮ้ยจัง ว่า ห่อละสองกิโลใส่ชำนี้เด้อพี่น้องนะอืม
แจ่วขม
อืมครับ สูบนี่มันใหม่ๆบ่ได้หรอกอืมนี่ครับพี่น้อง น้ำปลาลงไปพี่น้องอืม ผู้ใดมักนัวก็เพิ่มเกลืออีกจักหน่อยก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าบางคนก็สิ
ใส่ขมขม
อืมว่าขมขมแบบขมพอดีนะพี่น้องขมแบบแซ่บนะไป ทุกส่วนต้องได้กัน
หอมใส่จักหน่อยนะ
อืม ซอยตอนน้อยดอกเนาะพี่น้องเนาะซอยตอนใหญ่ๆสิเลยพอได้กลิ่นหอมพร้อม อืม
แจ่วขม
แจ่วขมพี่น้อง อืม อ่ามันเกือกต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อืม
น้ำลายไหลน้ำบ่าวแอ ผู้ชายดิบมา
อืม กินได้อยู่ กลับมาสารคามแล้วก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่พุ่นนี่บ่ได้แล้วบ่มีไผเฮ็ดเนาะพี่น้อง อืม อืม
ผักปันยัง
ครับพี่น้อง อืม
ลงหม้อจ้ะ หม้อเดือดร้อนแล้ว ต้ม ปรุงหม้อต้มจ้ะ ชูรสลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แถม อันนี้แถม
ปลามีแถมอีก
โอ้ยผู้ใดก็มักแถมแหล้วเนาะพี่น้อง
น้ำปลาจ้ะ
อืมบีบที่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเลยรีมิกเอาขึ้นมาได้
ปรุงส่ำนี้ตั่ว
เอออืมแล้วก็ค่อยชิมเนาะพี่น้อง
เฮ็ดลาบจ้ะบัดนี้
โดดๆจักหน่อย อืม แถมเนาะ จวดจักหน่อย ปนพี่น้อง
โอ้หน้านี้หน้าฝนแมงวันหลายหลายพี่น้อง
อืม อืม
บ่ว่าอยู่ไส
โอ้อันนี้บ่ต้องแถมก็ได้ทั้งเนาะพี่น้อง แถมแล้วสิแม่น้องไผก็สิโพดโพด อืม ขัวเขาลงไปครับ สีใหญ่ๆจักหน่อย อึ๊บ ปลาเขาอยู่ใส่ ของแท้มันใส่มันลงหน่อยๆนะ
นี่เด้
อืมโอ้
ของแท้
ของแท้ น้อยเนาะพี่น้องพอได้ติดขมๆน้ำข้าวเจ้าเนี่ย อืม อ่ะเอาละทำนี่ โอ้ เริ่มกำลังแล้วพี่น้อง
พริกเนี่ยบ่ต้องใส่หลายเพราะว่ามีลูกโดดแซ่บ
ซิบมันก็น่ามันนี่พี่น้อง เป็นจังไดลังก้นโคเละโคเละเดี๋ยวหอมบ้านได้ใส่ได้พี่น้อง คำใหญ่ๆทีละรส อืม
เหลือน้ำลายน้ำเบาแอ
คัดก็เบาปุ้ยหมดแล้วพี่น้องบัดนี้
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บแล้วก็หอมลง ผุ่นลุงรุ่นขึ้นมาแล้ว
อืม
<laughs> แล้วมาถ่ายกินข้าว
อืม
เสียงลุงรุ่นขึ้นมาแล้ว
อ๋อ โอเคแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วเด้อ ลุงรุ่น อย่าเฝ้าไปอีกเด้อบัดนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วบัดนี้
อ่ะพี่น้องบัดนี้
ได้ ได้เวลาเสิร์ฟหม้อเอาหอมใส่จักหน่อยแหน่หม้อ
จ้า
จานนี้นะ แล้วสองจาน
มันสิบ่ได้ นั่นกันแน่ว่าติ โอ้หอมข้าวคั่ว
จานมาเลย
ห่วยๆข้าวคั่วคั่วไม่บ่บักพริกข้าวคั่วนี่
หัวไหม
โอ้สมพรหอมมีห่วยครับ อื้อคักเลยพี่น้องเอ้ย มามามาคุยนำกันมื้อนี้
ผัก ผักมาตนาพุ่น
โอ้ลูกโดด ผักกะเดาใบกอก
ขาด ขาดอันนั้น
ใบตูม
ลูกโดดกับนี่
โอ้ยคักปานหยังดอก ผู้บ่เผ็ดก็เอาติหยุมภาพสองภาพสาม
เบาแอร์ขึ้นนั่นเอาต้มมาแต่
โอ้ หม้อต้ม สูตรบ่ยานี่คันมีลาบก็ต้องมีต้ม
แม่น
ลองคอเพิ่นว่า
บ่ได้ครับบ่มีต้ม
แต่ว่าหมู่วัยรุ่นนี่ว่าบ่ได้ว่าแล้วสายตรงอยู่เด้
มันจะพอได้สดเด้ฮ้อนๆแม่นนะมันสิได้กินราบรื่น
พอดีลองคอหาใจแค้นว่าติ
เนาะ สิกลงเลยพี่น้องบ้านผม บ้านผมสิก
บ่ต้องรอทับพี่หยังว่าติ
แม่นเอ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยเด้ ทางพุ่นมันต้ม ทางนี้มันลาบ ผู้บ่กินดิบมันต้มเราไปนี่ มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบ่แล้วครับมากินของง่ายน้ำเบาแย่น้ำหมูพงรุ่นมื้อนี้ พร้อมครอบครัวแซ่บๆร่วมกันตอนเช้าๆ
มาพี่น้องทางไกลทางไกลครับอืม
เดี๋ยวล่ะเอานี่ เอาสั่น
แต่ว่าเว้าแล้วเนาะไอ้ฮักข่อยบ่ได้จุจักเทื่อแม่นบ่
ผู้ใด ไอ้คิม
คิมข่อยแล้วโอ้ย
โอ้ยเรากินเป็นบูบู
ว่าสิพาเราจุจักเที่ยอยู่ซั่นนะ
ห่วย
ปล่อยเราไปก่อน
มาเด้อพี่คิมพี่ลี่
แล้วว่าฮอดเยอรมันแล้วซั่นว่า
ไอ้ม่วนกับยายนวลจ้ะนี่
นี่บัดเสียง
มื้อนั้นนั่น
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน เราเห็นกินมันได้แล้ว มาลามา
หอมของหัวห่วยมันอดบ่ได้เด้
กินลาบเด้อบัดนี้มาเที่ยงน้อยจะมาเที่ยงเทียน
ยายบ้าน ยายบ้านแดงที่เขาไป
อืม
พระธาตุ
นั่นแหละ
ไอ้พ่อ เอฟ ซี ญี่ปุ่นอีกเด้
นี่บัดแดงเห็นกินได้ค่ะ กินนี่ยังเขาก็อยากเนาะ
อืม
ไปไหว้พระธาตุ
มาเด้อ มาลูกลูกมาแม่น
อ่ะ กิน
คำใหญ่ๆเลยเด้อ
อืมมัน คือความบ่แย่ว่าจัง
เด้อ อ่า
เป็นไง
นี่ลาบผมต้มบ้านผม
มา
เด้อเอาขามลงอีกหน่อยลุงเด็ก
มาพี่น้องเอ้ยทุกคน มาเบิ่ง
โอเคอยู่แซ่บอยู่
มา มา
มันหอมข้าวคั่วไหมข้าวคั่วใหม่ๆไหม
มันจะให้มันกิน มานั่งลง
จังสอนมัน
มันต้องปล่อยมัน
โอ้ลมแห้งพี่น้องหลังจากฝนตก กำลังหน้าหน้ากันหมดเนี่ย พูดเป่งออกก็เป่งออก ผู้ที่ไทยก็ที่ไทยผู้ที่วานก็วานรถไถก็เลย โอ้จะที่ไปทางไหนก่อนฉันว่าเขาแก้รถไถก็ได้
เข้าใจ เข้าใจบ่ถึก
เป็น กลางถุงข่อยที่ถุงมีกระดาษอยู่
ว่ามื้อนี้ฟ้าแจ้งเลยเด้ บ่เหลือให้มื้อน้ำ
ไปแล้ว
มาใหม่เปิดท้องอาทิตย์ดอก
มันจะวางสันวะ ผู้ประท่านวานก็มีอยู่
ถ้าบ้านรถบ้านรถเนี่ยช่วงแห้งๆ
กำลังเริ่มเปล่งน้ำอยู่ บ่โดนหรอก ฝน หมดไปนี่ก็ดี สามสี่มื้อก็
อืม
บกดอก
พอกันแล้วบัดนี้ พอกันมันนำจาก
เออพี่น้องทางเชียงคาน
บ่
ลูกคำ
ครับ
มาเด้อ เมืองบ้านมันจะลูกหลาน
มัก มักแต่เสียงหัวล่ะเพิ่นว่า ทั้งที่เพิ่นว่า น้อยแต่ว่าเพิ่นซาปลานี่บ่ได้ลาปลาเนี่ยต้องให้ทันเลย อืม
โอ้มันนั่นแซ่บอยู่เด้อ
อืม
เห็นอยู่ในเรียเห็น
อืม
แพร่เราสิลอย
อืม
ไปแพร่ ไปเบิ่งอยู่ แพร่ของเขา
แค่ลงคำบรรยากาศดี
มากก็คือ มือมากก็น้ำแรงเนาะ
แต่ว่าเต็มไปด้วยหมอก
อย่างบ่ระวังติดมองแล้วติดด่างเหล้าแล้วลองมือสุดแล้ว
ไปหาเล่านะจังได๋กับปลาตุ่มปลาม่องน้อยปลาม่องใหญ่เนาะ เล่า คนผู้เดียวเนาะ
ไอ้ตัวแล้วมีเวลามาให้อยู่
เรามันกูมู นั่น
แล้วปลดผู้เดียวมันเลยซาย่ำปลาขึ้นถ้ามีสองคนเนี่ยเขาเอาโยนมองลงให้เลยเอามองไม่ออกไปตึกแบบนี้
มันอยู่กับท่านบ่
อืม
ของเรามันก่อนหมู่เด้
บ่ทัน
ในนั้นน้ำโขง
อืม เจ้าของร่วงก็ เลี้ยงหัวหมูพุ่นเนาะ เนาะ
กินข้าวแล้วก็สิไปหว่านข้าวจ้ะ
อืม
มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับทางไกลทางไกลทาง เอฟ ซี พ่อใหญ่รุ่นอีสานบ้านดงน้อยนะครับเนาะทางเชียงคานแหน่บ้านไกลเลื่อนเคียงทุกผู้ทุกคนล่ะครับผม กินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้ จักสิว่าจั่งใดล่ะบ่าวแอก็ได้เอาลุงรุ่นปิดคลิปให้แหน่อืม
จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ บ่ว่าอีสานบางหน่อยเบ้าแอดูน้ำโขงเช้านี้มื้อนี้ทั้งลาบทั้งต้มครับ วัยรุ่นโอ้ว่ามันสุดยอดอยู่ฝีมือบ่แอยังได้ก็ฝาก ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ